ร้านค้าลดราคาที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีชุดที่น้องๆต้องการอีกหนึ่งชุดก็คือชุดนี้นะครับเป็นชุดอูฐนะครับจะมาแทนในส่วนของชุดไดโนนะครับผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากรู้ว่ามันสวยเท่ขนาดไหนนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเออคือที่มาในเซิร์ฟไทยแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดไดโนนะครับผมไดโนเสาร์นะครับที่ขี่ไดโนเสาร์อะนะครับผมแต่คือที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็เป็นในส่วนของชุดขี่อูฐนะครับแต่มันคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับแต่มันกลายจากเป็นเออมันกลายจากไดโนเป็นชุดไดโนจากไดโนเป็นชุดอูฐเออเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะผมว่ามันสวยเท่ขนาดไหนนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่ขอสักห้าสิบไลค์เหมือนเดิมนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go น้องๆคนไหนกำลังมองหาเพจเติมเกมแบบปลอดภัยนะครับพี่ขอเสนอเพจนี้เลย Easy Card บริการเติมเกม Free Fire มีทั้งเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี Password สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผมนอกจากเกม Free Fire แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายน้องๆสามารถเข้าไปเติมได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ Easy Card ได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เพจนะครับพร้อมกับเว็บไซต์พี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมเยก็สุยดีเกมเมอร์นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมที่พี่จะพาเข้าไปดูนี่คือคือชุด อูฐ <laughs> ชุดชุดอูฐนั่นแหละนะครับใช่ไหมเออชุดอูฐนั่นแหละแต่คือก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรามาดูในส่วนของชุดก่อนนั้นก่อนนะครับผมเป็นชุดไดโนเสาร์นะครับไดโนไดโนเสาร์ เป็นคล้ายๆกันเลยนะครับผมแต่คือเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปแบบนะครับ เป็นอูฐใส่แว่นโคตรสวยเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาดูนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอดูนี้ก่อน ชุดไดโนสีเขียวนี่อันนี้นะครับผม เออชุดเอ่ออูฐก็มันก็จะประมาณนี้นะครับมันมีเท้าแยกให้ด้วยนะครับถ้าน้องไม่ต้องการใส่เท้าก็ ไม่ต้องใส่ได้แค่นี้นะครับมันแยกเป็นเหมือนกับชุดนี้เลยเว้ยนี่ สวยสวยชอบอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เก็บเป็นเอ่อ คอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันได้เลยอ่ะเอออะไรวะ นี่นะครับผม แต่อันนี้อ่ะมันน่ารักนะแต่ชุดอูฐอ่ะมันจะเท่นะมันจะเป็นแว่นตาอยู่ตรงนี้แต่ชุดนี้น่ารักดูตรงตามดิดูท่ายืนท่าอะไรเลย ขอไปยืนขอไปวิ่งสักครั้งนี้ เป็นยังไงวะ สวยนะชุดนี้คือสวย แต่ชุดอูฐมันก็อีกแบบนึง ใหญ่จัด เดี๋ยวนะเดี๋ยวสับให้ดูนะ ไปดูนะ แบบ ไว้อะเออ ไดโนสับอะไดโนสับอะไม่ใช่ไดโนเสาร์อะ หัวไป ช้าจังวะ หัวไป อุ้ยสนายอะสนายสู้กับสองได้ไงวะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของชุดนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของชุด อูฐนะครับไป let's go โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่กับเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้พี่จะพาไปส่องในส่วนของชุด ชุดอะไรเอ่ยชุดไดโนไม่ใช่ไดโนดิ ชุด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 อูฐชุดอูฐใช่ปะอูฐนั่นแหละนะครับผม อูฐที่ในทะเลทรายนั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมร้านค้าลดราคานะครับ ใส่ไปก่อน อืมมันไม่สามารถใส่นั้นได้หรอ เออก็คือร้านค้าลดราคาแบบสุ่มแบบวงล้อนะครับผมก็คือนี่นะครับผมใช่ปะมันเป็น lucky นะครับผม lucky เสี่ยงโชคนะครับผม lucky lucky นั่นแหละ lucky เสี่ยงโชคก็แหละแบบมันสุ่มแบบมุมซ้ายนี่ คือกดปุ๊บแล้วก็มันจะ random ตึ๊ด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 แล้วแต่จะไปหยุดที่ตรงไหนแล้วก็มันจะลดเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป เก้าสิบเลย เว้ยคือพี่ได้เก้าสิบเลยคนดูจาก หนึ่งพัน เพชรลดเหลือหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมสำหรับชุดอูฐ <laughs> ก็คือประมาณนี้นะครับผม นี่ อียิปต์อียิปต์หน่อยนะผมทะเลทรายนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีเท้าแยกด้วยคนดู ถ้าเราไม่ใส่เท้าเออมันก็จะประมาณนี้นะผมถ้าเราใส่ทั้งคู่ก็จะเป็นในส่วนของ แบบนี้ แบบนี้นะครับผมเออแต่คือชุดไดโนชุดไดโนปะชุดไดโนแหละเนาะที่เป็นสีเขียวนะผมมันก็จะมีเออ ในส่วนของเท้าให้ด้วยนะครับมันเหมือนกับชุดนี้เลยนะครับผมดูดิอูเซเว่นแล้วก็ใส่ผ้า เฮ้ยเท่ว่ะ น้องๆชอบแบบชุดนี้หรือว่าชุดเอ่อไดโนอันนี้ก็อยู่ที่น้องๆนะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับว่าน้องๆชอบในส่วนของชุดไหนมากที่สุดนะครับชุดไดโนหรือว่าชุดอูฐนะครับ ไดโนเสาร์ นี่ก็ท่าหัวร้อนท่านี้มีแล้วนะครับผม ก็เป็นบัตรนะครับผมร้อยแปดสิบหนึ่งพันเพชรโลแพงอยู่นะ มันมีอะไรบ้างนะครับผมที่หลักๆก็น่าจะเป็นในส่วนของ นี่ชุดไดโนก็จะประมาณนี้นะครับผม ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มันก็จะมีเท้าแล้วก็กางเกงนะครับอันไหนมันน่ารักกว่าวะ นี่นะครับผม แล้วก็เอาแต่นี่มันเท่นะแต่ไอเนี่ยมันน่ารักนะครับนี่คือท่าเลย อ๋อ อันอื่นก็เอ้ยมีท่าหมีด้วยคนดู ปีก ไอ้ก็ได้อีก เฮ้ยอันนี้อันนี้คือเมื่อก่อนมันอ่าฮิตอยู่นะใส่อะไรอะนะครับผมอันนี้คือฮิตเลยแหละ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ มีรอยสักแจ๊สด้วยนะครับผมส่วนอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากเออนี่แล้วก็หัวล้านหัวล้านนี่ไม่ใช่ของแรไม่ใช่เนาะกับเท้าเปล่าไม่ใช่ของแรแล้วก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดไดโนเสาร์แล้วก็ ถ้าชุดนี้นะครับเป็นชุดโอรส เออน้องๆชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ส่วนพี่ก็ชอบทั้งสองแบบนะผมถ้ามาเซิร์ฟไทยก็น่าจะต้องจัดทั้งสองชุดเอ้ยแต่ชุดนู้นพี่มีแล้วนี่หว่าจัดเออชุดต้องจัดแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าพี่จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับอยากให้พี่รีวิวกิจกรรมไหนนะครับผมบ๊ายบายครับ